สบายดีพี่น้องสบายดีต่อเศร้าๆพี่น้องเศร้าแห้งอยู่หามงเศ้าพี่น้องสวดปลุกขันหยา,ง,าหงพี่น้องไงานแจ้งนงกรลุกยางไว้ลวพี่แต่เศร้ายางแถวดินพี่น้องไเศ้าแห้งอ่พี่น้องหา,งามงไา,มงาย,ยัาง อย่างเทวินแดอนไปเนาะไ่ได้แล้วบรรณแต่ส่วนลูกลูกยางแต่เส้าพี่น้องเลยปะย่างยางยางโอ้ยหน้ามืดแปลกเลยเส้าอะไรกเ้าพบกันพี่น้องปกันหน้เลูกมาลูกสาวลูกสาว มันหกโมงแล้วพี่นอ้องแต่มันยังมืดขับไม่นานแจ้งนะ้องพี่น้องยามหน้า,านสบายดีนะสบายดีพี่น้องขับไม่นานแจ้งพักกันย่งนานงพี่น้องออกกําลงังกายาจังสิบห้องเอฟซีเหมืนกับเอาหลายคนวมาลุกอันออกกําลังกายเนี่มาอ้วนแห้งเลยกระสิบบอกพี่นอ้องเลยหายไปออกกําลังกายเลยเพาราะว่าเนาะคนตุย้ยสุลายอยากเป็นพญ,ญาพี่นอนะ้องเลยอาจจะเป็นยาอวัยไรงานของมือของมือ นสาแหงเลยกระตืนกันอยากเท่าดินเลยพี่น้องให้ได้จักริบหอยาพี่น้องจักชิบหอ หเปลี่ยนแปลงพี่น้องเลยลุกแล้วลุกหาย่างฮักแจ้งอยู่พี่น้องเลยเบิ่งในโทรศัพท์คือมืดเริ่มแจ้งออกแจกกับพี่น้องเลยหกโมงหกโมงเช้าเลยละดมือขอให้ได้สิบหอบสิบหอบ เดี๋ยวยังก็หักษาสุขภาพเจ้าของไงพี่น้องเพราะว่าเฮาลกตุยลายกับพยาธิสลายพี่น้องให้สังเกเตเลยจะขอบอะไรบ้าขอบที่สองพี่น้องกีว่ว่าขอบที่สองขอบสิ่สามเนาะสิบหอบ มากระตื่นพี่น้องมันก็เริ่มแจกออกกันพี่น้องได้หอบที่พี่แปะพี่น้องห้ยได้สิบหอบอยากเอาพี่น้องมันแจกออก,กพี่น้องอย่ากไปกันพี่น้อง เียงนกเสียงนูี่ส้ยงทางปลาบ่นแกพอตที่เก,ออก,ก้าป่าส่วนยางส่วนแหลนพี่นนองเาขาได้ห่หางห่างไกลเขาตุยแหงกับแบบะยางยาวพี่เนอะทานี่กับพักสวนกลัวของ ไอหน้าต้นพี่น้องโบเห็นเนาะมันมือดอยู่ปลูกกัวกวยก็เริ่มขึ้นแล้วพี่น้องเนาะสาวขอบที่ตัวไหนเดินสาว รอบที่ไหรเลย Ende. เอารอบสุด <il> ท้ายเอาอยากจะแจ้งเอาดีดีดีอยากจะแบบบุ่มบุ่มบุ่มยอกหยอกหยอกดินสซิเลียบบัดดี้แล้วพี่น้องโนนเน่ตัวโนนแหสบใจเลย ไม่ไดไ้ก็ตามกูซื้อเมื่อ <laughs> ยเมื่อยเหรอเมื่อยเออเริ่มแล้วพี่น้องเลยเริ่มไฮแลนด์กูมือกูมือพี่น้องเลยสัญญาเลยพี่น้องสัญญาจะพอดีนอนออ,อ,ออกกำลังกาย,ย,ย,กยาพี่น้องเผื่อไว้เผื่อเจ้าของกขาล้วพี่น้องเพื่อยากให้ออกออกกำลังกายจ่อยพวกจอยกขยาพี่พ่อจะจะให้มีสุขภาพแข็งแรงเหตนว่าเมวยคนแบบเนาะคนสุรายคน คนต้นคนอวบพี่น้องเลยมันพญาตาวเงาเป็น้องอะยหอยไรแล้วคนเมื่อยเลเคยแหล่นทีเคยแหล่งอยู่ต่ไปขอยางเขาบแลวกแหลงกัญ่านบอกอ้นพี่น้องเมื่อยแล้วเชาหอบเช่าหอบเวลานอนแบบเบก้นแห้งพี่น้องเฮ้ยแบบตุ้ยแห้งนะนไทยใจแมสะดวกมาซะ คนว่าูซึกว่าแบบคนจำมั่มอะไรมัน้นนกพี่้อาคนอ้วนเอเอจำมั่มไปให้จำมั่มบวชก็ได้จำมั่มหายใจยากพี่เลยตุยลูกตาเศ้าลูพักไม่มีเพ่นเข้าจะหนัก้วลูกตาเศร้าหลูกปากรลุกบนนีแปรเย ตะเปกลูกตะาวแห้ปกตินี่กี้ลูกประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงแปมมงือนีหกโมงหกกับป้ายังเมื่ออยูพี่น้องแต่อากาศดีพี่น้องเยัางอะตื่นต่เศ้าลูกตนแต่ยามพันมือจนแจ้งแลเนี่แจ้งแลยเนี่แป๊บเดียวอากาศอากาศบริสุทธิ์น่้วพี่น้องให้พันยางไว้อาบอกว่าฮาหัเกเริ่มออกกลๆ มันสกบรได้พี่น้องไงตามที่แบบกีฬาพี่น้องหนึ่งกีฬาเพิ่มบอกคอยปั๊บไปเรื่อยเมื่อนี้เอาเอาย่างมือหน่ะเอาแรนพี่น้องให้อีกช่องห่อถูกะยุดน้องพักพรกล้ามเนื้อกำลังกันนะแบบนี้กับเนื้อกำลังใส่งานพี่น้อง เริ่มใส่งานาใบไฮแลนด์แ,ดแล้วมันสีแบบกระดูกกระเดี่ยวปวดแล้วมันแล้วนานที่อากาศยามสาพี่น้องก็ซืได้อันเห็ดทั่วพี่น้องอ,อ็สั่งเล็กอันตะนางมาใส่ เนี้ยก็เสร็จหลายอย่างพี่น้องมีแผนไว้แล้วว่าคือจะเด็ดทางเมืองนี่พี่น้องเราติดตามเมืองน้ำันพี่น้องว่าเสร็จยังอยุดจุดนี่พี่น้อง อย่าอู้อย่าอู ผักไอ้หน้า่น้ดอกดอกงามเลยพี่น้องเขียวออกแล้วเลย้องสวนคนเขียวออกเลยดอกงามดีงามงามผักคนกันฮดขมือใส่ปุ่นขมือก็เริ่มหมอกพี่น้องผักเก็บกินในสวนตัวเองมันบไปซื้อกระดีพี่น้องเลยปลูกเองกินเองพอแบบนี้ซับแบบ ผักปลอดสารพิดพี่น้องเลยชาหนึ่งกัเป็นกล้วยกล้วยมันเอืออ้อหนึ่งกับพี่น้องเลยไอยใส่แกงกหน่อยหมอกน้ำไม้หมองเหมือนกิให้ผลยางได้ซิบหอบแลนหอบหนึ่งพี่น้องคอยเป็นคอยไปเพราะว่าแลนกับบอยแลนร้ายเพราะว่าฮักโคมร้ายก็บบอได้พี่น้อง ถ้ากเ็เริ่ม,มเริ่มแดนเป็นจ้าได้เมือ <laughs> ม่อยเมื่อยอะไรดีพี่น้องเลยโมเมื่อยแล้วบมดีแจ้งแล้วมันหน่อยตั้งโต๊ะตั้งโซ่พี่น้องเลยคลิปนี้กับโมยังลายพี่นอ้องพากันออกกังกายตอนเช้าสบ,สบายดีพี่น้องเจอกักกนพี่ก็สวัสดีส